สวัสดีครับ พบกับผมช่องชาติ Unbox Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็พบกับ ผมก็มาวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูก วันนี้จะมาแกะกล่องครับ ของที่เหลือ จาก EP ที่ 4 1 ถึง 4 นะฮะ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผม ก็จะมีของบาทเดียวเหมือนเดิมจากวันที่ 10 เดือน 10 ครับ จาก Shopee นะฮะของแอป Shopee เพื่อเป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาเปิดดูเลยฮะ จากชิ้นแรก กับชิ้นแรกเราวันนี้ กับชิ้นแรกเรา EP นี้นะฮะ วันนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้โห เฮ้ย ผม ในรูปอะฮะ อันจึงเดียวนะฮะ ผมไปดูอันตัวจริง มันสวยนะเนี่ย มันคือ ดินสอ ส่วนด้านปลายอะเป็นยางลบ เป็นดูสีสันฮะมีหมีมีมงมีหมีมีตุ๊กตุนตุ๊กตาอมยิ้ม
ร้านอะไร
แค่บาทเดียวนะฮะ เป็นดินสอนะฮะแต่ยังไม่ได้เหลาต้องไปเหลาเองนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวยมากมีปงมีเป็ดดูดิฮะเนี่ยอันนั้นเนี่ยมีเป็ดมามีม้ามีแกะมีหมีอย่างนี้เลยครับแท่งแค่1 บาทเท่านั้น นะฮะ สวยงามมากไว้ให้เด็ก
ชื่อร้านอะไร
ฝึกคงฝึกเขียนนะฮะได้เลยนะฮะสำหรับร้านนี้ก็ ร้านชื่อ มีนาว่า น่าจะมีนูมีนาเนี่ยฮะ เครื่องเขียนพอดี ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคมาดูชิ้นต่อไปเลยครับผม ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อร้านผิดก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยครับผม มาดูชิ้นต่อไปเลย พับ ทึบ อ๋อเป็นถุงเท้าเอ้ยถุงเท้าหรือเปล่าวะ มันบางจังอ๋อไม่ใช่ฮะน่าจะเป็นเสื้อกล้ามฮะ เสื้อกล้าม1 บาทครับ สีดำแบบนี้เลย ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้
แล้วเอาไปบังทำไม
เสื้อกล้ามใช้ได้ครับไว้ออกกำลังกายไว้ทำกีฬาไว้ใส่นอนขำๆนะฮะบาทหนึ่งได้อยู่ครับสีดำเนี่ยจะมีอยู่2สีมั้งฮะลองดูนะโอ้อันนี้ กางเกงบ็อกเซอร์แน่เลย โอ้โห บัลลามดาวฮะ เป็นกางเกงในฮะ
ต้องย้ำว่าราคากี่บาท
1 บาทนะ
ทุกชิ้นที่
ทุกชิ้นที่ผมรีวิวเนี่ย1 บาททั้งนั้นเลยนะฮะ กางเกงในแบบนี้นะฮะ
แล้วผ้าเป็นไง
เนื้อผ้าใจดีครับแต่ผมต้องลองใช้ดูก่อนนะว่าดีจริงหรือเปล่า
ราคาเท่าไหร่
อันนี้กางเกงในจากร้าน JA Fashion นะครับเพราะว่าที่อ่านออกอ่านมองเห็นเพราะว่าแกเอาเทป มาแปะตรงที่อยู่ด้วยผมก็เลยว่าเห็นชัดเจนนะ บางที่นี่เขาไม่แปะไงมองไม่เห็นเลย ครับ <laughs> แต่ดีที่ว่ายังส่งถูกบ้านนะฮะเนี่ย โอเคนี่ฮะกางเกงใน2ตัว2 บาทนะฮะ ใช้ดีครับใช้ดี <laughs> ยังไม่ได้ใช้ผมล้อเล่นนะ มา ต่อเลยฮะ มันของเริ่มเป็นของใช้ส่วนตัวมากขึ้นแล้วนะฮะเนี่ย <laughs> หลังจากที่เป็นของเด็กๆนะอ้าวกางเกงในใหม่แล้ว กางเกงใน นะฮะ จากร้านเดียวกันครับ <laughs> ผม มันมีไซส์ให้เลือกหลายไซส์รู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินจริงมากผมสั่งไซส์ L ดูดิ มันเหมือนผมจะได้ไซส์ XL มาแหละ มันใหญ่มาก นะฮะแต่ไม่เป็นไร
แล้วคนที่สั่งต้องลดไซส์ลง
ถ้าสำหรับคนที่จะสั่งไซส์ L ก็ขอให้ลดไซส์ลงนะครับ <laughs> ผมก็น้ำหนักตัว83กิโลถึง85กิโลแล้วแต่บางช่วงถ้ากินเยอะก็85ฮะ <laughs> ครับก็น่าจะใส่ผมว่าเล็กกว่านี้ของผมอ่ะ เดี๋ยวหาว่าตูดใหญ่ <laughs> ครับผม มาชิ้นต่อไปเลยนะครับ มันเป็นการเสียเวลาเอาละ ปั๊บ อ๋อเป็นปากกาครับ ปากกาห่อนี้มี2แท่งนะครับปากกา ตามม้าด้วยปากกาตามม้าฮะ ตามม้า
หอดีต้องบอกชื่อร้านนะ
ห่อมาดีมากฮะ อลังการล้านแปดมากผมบอกตรง
หมอดีต้องแจ้งชื่อร้าน
นี่ฮะเดี๋ยวห่อมาอย่างดีขนาดนี้ปากกาตามม้ายังไงก็ ของเขาดีอยู่แล้วนะครับต้องโฆษณาเยอะนะฮะ ปากกาตาม้าจากร้าน ม้า Official โอเค <laughs> ม้าภาษาอังกฤษนะฮะ มาดูชิ้นต่อไปแล้วโอ้อันนี้หนักหนักอึกเลยหนักจริงหนักจริงอันนี้หนักจริง หน้า อะไรวะอุ้ย หล่นดังตับ นี่ฮะ น้ำยาระเบิด ชักโครก สำหรับท่ออุดตันทุกชนิดเลยฮะผมบอกตรง ลองซื้อมาใช้ดูฮะว่าดีหรือเปล่านี่ในราคาบาทเดียวนะฮะ
แจ้
น้ำยาระเบิดท่อ แนะนำครับลองซื้อมาใช้ดูบาทเดียวกดโค้ดส่งฟรีด้วยครับ
งชื่อร้านด้วยจ้า
สำหรับ น้ำยาระเบิดท่อชื่อร้าน FT Shop นะฮะ จากแอป Shopee ครับ ครับ หวังว่าจะได้เห็นร้าน บ่อยๆใน ช่วงวันของแชมเปญนะฮะ วันที่10วันที่15นะครับของแต่ละทุกเดือน นะฮะอย่าลืมมาอุดหนุนเยอะๆนะฮะ <laughs> ครับผมมาดูชิ้นต่อไปเลยครับ ชิ้นต่อไปเป็นผ้าครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้ก็จะต่างจากร้านที่แล้วๆมาหน่อยครับแต่ว่าใช้เช็ดได้อยู่ครับผมเป็นขุยๆหน่อย ครับเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเห็นที่ตรงที่ได้เยอะนิดนึงแต่ว่าโอเคอยู่ครับบาทเดียวครับขอบคุณครับ ของร้านอะไรเอ่ย จากร้านเอาตะกี้เอาถุงไปทิ้งไหนวะมันถุงสีเขียวใช่ไหม ถุงสีเขียวชื่อร้าน ออลี่ทยา ออลี่ทยาออลี่ทยาฮะ น่าจะถูกถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ต่อไป เป็น กล่องครับผมเหลืออีก3กล่องสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับ EP ที่5นี้ ครับ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมครับ มีดปอกผลไม้ นี่ครับ อ๋อนี่ครับปากกาครับ เป็นปากกาอย่างนี้เลย อุ้ยอะไรหลุดอ๋อฝาหลุดครับฝาหลุดฝาหลวมเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้มันก็จะแน่นเหมือนเดิมฮะ เป็นปากกาสีดำแบบนี้นะฮะเฮ้ย
กี่บาท กี่แท่ง
แต่ ผมปกติผมจะเป็นคนชอบสั่งปากกาสีฟ้าหมดเลยนะ แต่วันนี้มันมาดำหมดเลย แท่งละ1 บาทครับผม แต่ไม่เป็นไรสีดำก็น่าจะได้ใช้ บางงานผมสั่งมาทั้งหมด6เป็น10แท่งเป็นปากกาสีดำ10แท่งอย่างนี้นะฮะในราคา1 บาท10แท่ง10 บาทแท่งละ1 บาทนะครับอย่าลืมกดโค้ดส่งฟรีแล้วก็โค้ดฟรี แต่ละอันก็สามารถใช้ได้ขอใช้กับ ของการสั่งซื้อได้5ชิ้นนะครับอย่าลืม ชิ้นต่อไปเลยครับมาในรูปกล่องเล็ก แบบนี้ ถ้าแกะก็อย่าลืมระวังไม้ระวังมือด้วยนะครับเดี๋ยวมีดจะบาดมือนะครับ ชิ้นนี้เป็น ผมว่าจะเป็นเข็มกลัดสุ่มของเกม Free Fire นะฮะ เราผมมาแกะให้ดูดีกว่าว่ามันคือตัวอะไรนะฮะปกติ มันจะราคา190 บาท ผมเห็นมันมาจัดโปรลดเหลือแค่1 บาทผมเลยเอ้ยลองดูสักหน่อยมันเป็นยังไง ตัวก็ไม่ใช่สาวกเกมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าดูเนาะเอ้ยไม่ซ้ำเลยฮะนี่ คู่ ผมไม่แน่ใจถ้าคนสาวกเกมรู้จักมันแน่นอนฮะตัวเนี้ย คู่คือ <laughs> แบบนี้นะฮะ มีให้เลือกก็ตามนี้เลยครับหลายลายอยู่นะฮะ แนะนำให้ซื้อของแท้ลิขสิทธิ์นะฮะ ซื้อในช่วงโปรเนี่ยครับ1 บาทนะฮะถูกดีครับส่งฟรีให้ด้วยครับผม ขอบคุณร้าน Free Fire ด้วยนะครับ Official ครับมาดูกล่องสุดท้ายกล่องใหญ่ครับผม กล่องใหญ่โอ้กล่องใหญ่นี้มันต้องอลังการล้านแปดแน่นอนนะฮะ
ร้านอะไร
กล่องนี้มาจากร้านAmazing House นะฮะ ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะฮะ แต่ผมบอกตรงมาดีมากอะ แพ็คกล่องมาเลย เพราะว่ากล่องก็คือต้นทุนเขานะฮะ เทปยังเหนียวอ่ะ โอ้โหอ๋อนี่ครับ เป็นกล่องใส่แปรงสีฟันแต่ผมมองตรงหนามาก มีเทปหมีให้ด้วย2 อัน เทปหมีสำหรับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวแขวนสำหรับแขวน ไอกระป๋องยาสีฟันนะอุ้ยขาดเลย บรรลัยเลยฮะ นี่ครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็จะใช้ฮะ สำหรับแก้วใส่ยาสีฟันนะ มันเป็นแก้วพลาสติกออกสีน้ำตาลหน่อยนะฮะแต่ผมบอกตรงว่าแก้วหนาจริงครับ หล่นไม่แตกนะฮะไม่ใช่แก้วจริงแต่เป็นพลาสติกใส สีขุ่นสีน้ำตาลอย่างนี้นะฮะ มาคู่กับหมีแบบนี้ ใส่ไงวะ นี่ครับโอเคมันก็จะมาแบบนี้นะฮะปึ๊บ หมีน้อยคอยรักนะฮะอย่างนี้ฮะอย่างนี้เลย อย่างนี้เรา มา2แก้วนะแก้วละ1 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ไว้ใส่แปรงสีฟันใส่อะไรได้ด้านล่างมีรูนะฮะไว้ระบาย
น้ำ
ระบายน้ำนะฮะ สำหรับน้ำที่ตกค้างใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันได้แต่ผมดูในตอนก่อนที่กดสั่งอ่ะมันไว้ใส่ยาสีฟันกับแปรงสีฟันนะ แต่ว่าจะใส่อะไรอย่างอื่นก็ได้นอกเหนือจากยาสีฟันยาสีฟันใส่กับดินสอปากกาอะไรใส่ได้หมดเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องใส่ แปรงสีฟันฮะใส่อย่างอื่นก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้ ก็จบลงแล้วนะครับผมปิดตัวลงแล้วสำหรับของวันที่10เดือน10หนึ่งราคาในราคา1 บาทนะฮะจากแอป Shopee นะฮะ อย่าลืมกดโค้ดส่งฟรีนะฮะก็จะได้ราคา1 บาทสั่งของ ขั้นสั่งของ5ออเดอร์ขึ้นไปนะครับกดโค้ด1โค้ดนะครับก็จะได้ของเยอะนะครับผมอย่าลืม ดู limit ของของด้วยนะครับว่าแต่ละร้านให้กี่ชิ้นสั่งให้หมดนะฮะ แล้วก็สั่งจ่ายเลยครับผม สำหรับวันนี้ EP ที่4ก็จบลงแล้วนะครับของบาทหนึ่งใน Shopee ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ให้กับผมช่องชาติ unboxs channel ได้กลับมาทำของทุกอย่างในราคา 1 บาทจากแอป Shopee อีกรอบอีกครั้งต่อๆไปนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ จะได้ เจอคลิปเห็นคลิปใหม่ๆที่ผมลงก่อนใครนะฮะครับผม วันนี้ช่องชาติ unboxs channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ